เอาเนี่ยก็ได้ ก็ก็คงจะถามว่า ทำไมไม่เทศงานนี้ล่ะ ก็อุตส่าห์แนะนำแล้ว ก็ผู้ที่มาใหญ่ที่สุด ก็คือระดับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุตวัดเกตการาม ซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณโกศล ก็แนะนำแล้ว โกศลก็ไม่ต้อง นิมนต์ท่านมาพิจารณาผ้า แล้วทำไมหลวงพี่ไม่เทศน์ล่ะ จริงๆแล้วหลวงพี่เนี่ย ไม่เทศมานี่ตั้งเกือบสิบปี หลายปีมาก เพราะว่าอาการของการเทศเนี่ยเรานั่งบนธรรมาสน์ ธรรมาสน์ คนเทศเนี่ย ก็จะต้องไปทำ ธรรมาสน์ให้ดี ยุกยิกยุกยิกอย่างนั่งคุยอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนั่งคุยเรียกว่าปาฐกถาหรือยืนบนโพเดียม อาตมาภาพเนี่ยโรคอย่างหนึ่งก็คือเบาหวาน แล้วนั่งนานๆเนี่ย มันคันไปหมดและข้างแข้งขา คือเลือดมันคงจะจะเดินไม่สะดวกอะไรเนี่ย ถ้าเรานั่งให้เป็นสมาธิอย่างเงี้ย ถ้านั่งคุยมันจะยุกยิกได้ มันคัน ไอ้มือหนึ่งถือคัมภีร์เทศ และอีกมือหนึ่งเนี่ยไปนั่งเกา เท้าเกาที่ขาเนี่ย มันจะยุกยิกยุกยิกรำคาญ ไม่มี ไม่มีสมาธิอ่ะ จริงๆแล้วไม่มีสมาธิ บางครั้งแม้แต่มือเนี่ย มันจะยุกยิกยุกยิก แต่ว่ามือนี่แก้ไขได้ ที่แก้ไขได้เนี่ยตอนนี้มันมีไอ้แอลกอฮอล์ที่เขา เขา เขา เขาล้างมือเนี่ยนะ เออช่วยได้ ยาหม่องแรงๆนี่ยังสู้ยังยัง ยังไม่ได้เลย แต่ว่าไอ้แอลกอฮอล์มันช่วยได้ ไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้อราหรือว่ามันเป็นกับเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง ถ้าหากว่าเรามีสมาธิจะทำให้เป็นสมาธิ ใช้ไม่ได้ เนี่ยก็เลยไม่เทศ พอไม่เทศ ตอนนี้งานทุกงานมาหา โยมยุทธ ท่านจะไปเทศ ถ้างานไหนได้การเทศเยอะๆ ท่านจะแบ่งเอาครึ่งเดียว ถวายวัดไปครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ว่างานนี้เขาเขาจะถวายเท่าไหร่ ต่อม ต่อมเนี่ยจะเป็นคนชั่งหัวคิว ถ้าได้เกิน สามพัน แล้วเนี่ย ต่อมเนี่ยจะทักเลย พันหนึ่ง พันห้า ถวายวัดไป
ต้องรอบ
เพราะแต่ก่อนอาตมาภาพ
ๆอืม
ก็เคยปรารภ กับคนที่สนิท
เราเรียกราช
ถ้าหากว่าอาตมาภาพเนี่ยจะเทศน์ก็แล้วแต่ หรือว่าจะจะทำงานอะไรเกี่ยวกับทางวัดเนี่ย
เรียกเข้าราชเรียก
ถวายตังอาตมาภาพ เกินหมื่น อาตมาภาพจะเข้าวัดทันที
ดีแล้ว
ถ้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ยังอยู่ที่ตัวเรา ถ้าฝ่าแล้ว เมื่อก่อนมีงานอยู่งานหนึ่ง ไทยรัฐกับเครือวันเนี่ย
ไม่เอาเสร็จแล้ว
เขา
ดูดู
เขาทำทำงานศพ
แล้ว
เผา พี่แมว
ชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
อาตมาเรียกพี่แมว งานนั้นได้กันเทศหมื่นกว่า เจ้าภาพอื่นไม่รู้ พอมารู้ภายหลังว่า กันเทศอันนี้เข้าวัดทั้งหมด ช่วงหลังเขามาถวายอีก เขาถวายตังอาตมาภาพอีก เครือวันนั่งอยู่นู่น <laughs> ตอนนั้นก็ไม่รู้ เจ้าภาพก็ไม่รู้ ก็ก็อย่างพี่นิดไม่รู้ ผู้ใหญ่สิงห์ไม่รู้ แต่ก็ไม่เคย ไม่เคยได้เป็นหมื่นเลยนะ แต่ว่าวันสองวันหลายๆงานนี่เคยได้ แต่วันซืนเนี่ย สองวันนี้เอง เจ้าคณะจังหวัด ท่านได้เลื่อนเป็นชลาด อาตมาภาพ ไปเจริญชัยมงคลคาถา
เบอร์สาม
ซึ่ง
อายุเบอร์สาม
เจ้าคณะจังหวัดเนี่ย ถ้าพูดถึง ศิษย์หลวงพ่อเดียวกัน ท่านเป็นศิษย์น้อง หลวงพ่อ สมเด็จพระธีรญาณมุนี เป็นอุปัชฌาย์ อาตมาภาพก็สมเด็จเป็นอุปัชฌาย์ แต่ตอนนั้นเป็นพระธรรมปิฎกเจ้าคณะภาคสิบห้า ไม่รู้หรอกว่าท่าน อุปัชฌาย์เดียวกัน เมื่อคืนท่านนิมนต์ไป เจริญชัยมงคลคาถา เนี่ย ถวายมาหมื่นหนึ่ง <laughs> ขอค่าไฟ วันซืนนี้เอาแต่ไม่ได้ไม่ทันได้เขียนเมื่อวานเนี่ย มีพระป่า พระ ขึ้นไปถาม ว่าผมจะทำอย่างนี้ พระโลเราเรียกพระโลก็แล้วกัน ทางเพชรบูรณ์ เวลามี งานศพ ก็จะมีผ้าป่าตั้ง ไว้ทุ่มหนึ่ง ใครจะมาจะช่วยงานหรือไม่ช่วยงานก็มาปักที่ผ้าป่า แล้วก็ถวายเจ้าอาวาส พระโรงก็ไปถามอาตมา บอกว่าทำเถอะเราทำบุญ คนที่เขาทำหรือไม่ทำเขาเห็นเขาก็อนุโมทนา เขาก็จะได้บุญ เมื่อวานนี้อาตมาภาพชักผ้าป่า ก็ได้ หมื่นสองฝ่า ยังไม่ได้เขียนใบอนุโมทนาให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้ ก็ขออนุโมทนาด้วย นี่คือความในใจ
สาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
ธุ สา
สาธุ
ธุ
อนุโมทามิ
นิมนต์ นิมนต์นะครับ